หลังทะเบียน
สวัสดีครับ ตอนนี้เอาทางไหนพี่หนิงเอา <laughs> พี่หนิงงงนะครับ ตอนนี้
มีสองทาง
สองทางเนาะ
รถยนต์ครับ ไม่รู้ว่ามา
อ๋อไม่ไม่พี่หนิงไฟจากนู่นไปกระทบนู่น
ไฟสะท้อนแสงครับ
ไฟจากนี่
อ๋อ
ไฟจากฝั่งนู้นไปนู่นอ่าต้นฮักเตรียมเปิดประตู
มาครับโอ้
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใกล้จะมาถึงแล้วครับ
ทัวร์ครับคันนี้คันใหญ่นะครับ
เปิดประตูเปิดประตู เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ครับล่าสุด ลงมาถึงแล้วนะครับ นี่ใบบุญ โดยต้นฮักนะครับ
ตามหน้าที่นะครับ ต้นฮัก เปิดประตูให้เรียบร้อย
รปภรปภ
สุดยอดเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนออกมา น่าจะมีเอ็มมีอะไร
พี่แอนหลายคนอยู่
แอนหลายคนหลายคน
นี่ครับพี่หนึ่ง
เหมือนไปกันหลายคนใช่ไหมวันนี้
ครับ
จ่าเอ็ม
นี่นะครับ
เห็นว่า
เออ
ก็มาถึงกันแล้วนะครับอ่านะครับ
เกือบสิบคนเนาะ
เกือบสิบคน
ผม
ครับ
นี่นะครับอ่า
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เที่ยงคืนยี่ยี่สิบห้า
โอ้เที่ยงคืนยี่สิบห้าแล้ว
ดีไปเที่ยงคืนครึ่ง
อืม
จะตีเป็นเที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งนะครับ
เย้มาถึงกันแล้วนะครับ
มาถึงแล้ว
ได้นอนสักทีใช่ครับได้นอนกันสักที
ก็สบายใจแล้วนะครับ FC ก็หลายท่านเป็นห่วงเนาะ
นี่นะครับ
FC หลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สด
อ่า นี่ครับแล้วลุงกลับมาจนได้นะครับ ครับผม ลุงก็กลับมาถึงกันแล้วนะครับเนาะ
ได้ยินแต่เสียงออกมา
อ๋อป้า
ป้าแตน
ป้าสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
ไม่หลับไม่นอนกันเลย
เออนี่นะครับ ไม่หลับไม่นอนครับ
ป้าอารมณ์ดีนะครับวันนี้
นี่นะครับ
จิต
ที่ไหนเอ้ามื้อเช้าว่าว่าจังไหน
นี่นะครับป้านี่นะครับป้าก็เพิ่งมาถึงนะครับนี่นะครับ
ฮะ ผมก็บอกเจ้าแล้วเด้ผมก็บอกเจ้าแล้วเด้แต่บ่เที่ยงคืนบ่มา
ลืมไปแล้ว บอกแล้ว
ครับนี่พี่ชิดก็มาถึงแล้วนะครับ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงครับสวัสดี
เมื่อเช้าคุยกับ เอ่อ
พี่ชิด
ครับ
อาทิตย์นะครับว่า
ครับจ่าเอ็มสวัสดี
วันนี้ดึกแน่นอน
ยังไลฟ์อยู่เหรอได้นอนกันหมดเลย
สุดยอดเลย ลงเอ็มลงแล้ว ให้ต้นฮักขึ้น
พี่หนึ่งนอนบอกนอน
ผมก็บอก ผมก็บอกแกแล้ว
ไปไหน
ยัง
กำลังกำลังกำลัง
อันอันนี้ให้ได้แล้วนะ
ก็ฟื้นก็มาแล้ว
ป๋าดีครับ
ได้แล้วก็เลยถอดกัน
นะครับนี่นะครับ
นี่ครับมาแล้วทีมงานนะป๋าจิมสวัสดีครับ
ครับ
โอ้นี่ครับ
ครับ
ทีมงานทัศนศึกษานะครับ
โอ้บ่หลับบ่นอนกันเลยบ่นี่
ไปกันหลายท่านนะครับสุดยอดไป
โอเค
ไม่หลับนะครับ
เลย
ลุงไม่เข้าบ้านเราไม่หลับ
รอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ลุง
พี่ทอดปอเปี๊ยะให้กินเด้อ
โอเคโอเคเห็นเห็น FC คอมเมนต์มาอยู่
ลุงไม่มาเราไม่นอน
เออเออ
ขอบคุณพี่แอนมากนะครับ
คร
ต้นัฮักเป็นประตูบ้านนะครับ
บ เก็บไว้อยู่
เดี๋ยวหมาออกครับ
อืม โอเค นอนหลับฝันดีนะครับ
คร
ขอับคุณครับ
บ
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณพี่เน
นี่ลุงไทยบ้านนอกครับ
ง
ครับสวัสดี
ลุงไทยบ้านนอกก็มาแล้วนะครับ
โอ้คนดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
โอ้
แต่ละคน
สวัสดีครับพี่
ไป
เพิ่งเพิ่งขึ้นเหรอสิบแปดนาที
สวัสดีครับ
ใช่ครับนี่ครับพี่เอ็มนะครับ
ขึ้นเมื่อกี้น่ะ
นี่นะครับอ่า
ลุงสวัสดีครับ
ดีครับ
นี่ครับลุงมาแล้ว
ผมก็ไปนอนแล้วครับผม
ไม่หลับไม่นอนเลยหนูไม่หลับไม่นอนเลย
นี่นะครับ ลุงก็เข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับ
ต้นฮัก ต้นฮัก ปกติไหมต้นฮัก
ปกติครับ ปกติทุกอย่าง
เหรอ
ครับผม
โอ้ยแล้วจะตื่นกี่โมงวันนี้
น่าจะสัก
ยังไม่นอนเลยเว้ย
หกโมงหกโมงตีห้าครึ่งหกโมงประมาณนี้นะครับ
เหรอสุดยอดเลยเจ้านี่
ง่ายนี่นะครับ
ต้องให้โล่ละหึ
อืมขอบคุณครับ ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ให้ต้นฮักกกอกอยู่นะ
นอน
รถผมกับรถอาร์ต
ดีกว่านะครับ FC
อืม
นะถือว่า
ดึกใช่ปะโอ้โห
หาเขาเรียกว่าหาค่าคอม
หาข้อคอมพิวเตอร์
เดี๋ยวสิยับอยู่
หาค่าคอมมิชชั่นครับ
คอมมิชชั่น
จะคลิปกันจะคลิปกัน
อ่าเอาไปเลี้ยงเอาไปหาเงินให้แม่ ให้แม่ใช้ ตอนนี้
อะไรโอ้
ไปจอดขางแอร์ชิดหมดแล้ว
ยอดเลย
นี่นะครับ เย่เย่ลุงกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับลุงกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ
อืม อะไรนะ
FC
ขึ้นอะไร ไม่ถ่ายคลิป
อ๋อนึกว่าขึ้นแล้ว
ไม่ไรไม่ไร
ลุงมองลุงมอง
มาดูลูกน้องไง
ฮะ
นี่ครับ
ปกติ แล้วไม่ต้องใส่กุญแจเหรอ
เดี๋ยวลุงเขามาใส่ครับ ตอนนี้ก็
เอียงเกาะ
หืม
อ่าคล้องไว้ก่อนเผื่อมีคนมาเปิด
เหรอ
เห็นแสงรถ
ใน ได้
หรือว่ากุญแจมาใส่หน่อย
เดี๋ยวต้องเอากุญแจมาใส่ที่หลังไงครับ อ่านะครับ
ฟังขึ้นว่าเห็นแสงรถ
ทำงานต่อก่อนก่อน
อะไรนะ รถเปื้อนเปื้อนเลยมีแต่ทรายได้ลุง
มีมีไม่กี่คันลงลงดึกขนาดนี้
นี่นะครับ
อ่าโอเควันอะไรวันพิยะบอกเย้
นี่ลุงก็มาถึงแล้วนะครับตาชาญกลับแล้วใช่ไหมตาชาญ
งานมหิดลครับลุง
มันไม่โดนนะ
ครับ
ใช่ไหมข้าราชการหลุดเหรอ อ้าว
ใช่ครับ
เออมาบ้านไปไหนไม่ได้หมดนี้
ใช่
นี่ครับลุงก็กลับมาถึงเป็นอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ FC นะ
ผมเข้าบ้านแล้วเนาะ
อ่าขอดูน้องขนุนน้องมะขามหน่อยนะครับ FC โอ้โห
มันหยุดมันหยุด
นี่นะครับ นี่นะครับอ่าน้องขนุนกับน้องมะขามนะครับ นี่นะครับ น้องขนุนกับน้องมะขามอยู่หน้าประตูนะครับ FC ต้นฮักเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อนี่ไทยบ้านนอกนะครับเกาะติดสถานการณ์เนี่ย
จ่าเอ็มไม่หลับไม่นอนบ้างหรือครับยังนะครับแน่
ครับสวัสดีครับผม โอ
นี่
้
นี่นะครับ
มืออื่นนี่วันอย่างเนาะ
นี่นะครับนี่นะครับ
อันนั้นมา
สุดยอดเลยนะครับ
หมดก่อนยานี่นอนกลางดินกินกลางทรายวะ
เนี่ยครับปัด อ่ารปภรุ่นหนึ่งนะครับ
นี่
ปะทะกับรปภรุ่นล่าสุดเลย
ไอ้นี่นี่รปภรุ่นบุกเบิก
นู่นนู่นนู่นเสือขาวมันเสือขาว
อ๋อนั่น นั่นรุ่นศูนย์ครับ
นะ
รุ่นศูนย์
นี่ครับ
รุ่นแรกรุ่นเอ้ยรุ่นศูนย์
รุ่นแรก
นี่นี่รุ่นบุกเบิก
ไม่อันนี้รุ่นปุระวางแล้ว
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Studio นะคะ
อ๋อรุ่นปลดระวางแล้วอ๋อครับผม
ตอนนี้ลุงก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะโอ้มาเจอนะคะ
ยังไงครับอ้าวตาชาญไม่ เดี๋ยวน่าจะกลับนะครับ
จ่าเอ็มต้นฮักนะคะอยู่
เดี๋ยวตาชาญก็น่าจะกลับนะครับ
เอาตาชายังไม่กลับเหรอ
หน้าบ้าน
ตาชาญยังอยู่
ยังยังยัง
มากเลยนะ
โอ้ตาชานี่เป็น
อ่า นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับหลังจากที่ลุงกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ประธานอยู่ในบ้านเดี๋ยว ผมกลับ
จ่าเอ็มมาทีไรเนี่ยคึกคืนทุกครั้งเลยนะ
นะครับ นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เมื่อกี้เห็นขึ้นไลฟ์สดนะเก้าร้อยกว่าคนโอ้โห สูงสุดนี่พันไหม
ตอนในเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่
เมื่อกี้ก็พัน
อ๋อเหรอพันเลยเหรอพันนิดๆเหรอ
พันนิดๆครับ
นี่นะครับ
ไม่ก็อยู่หน้าบ้านลุงคนเกาะติดสถานการณ์เนาะเพิ่นรอลุงเนาะ
อ๋อ
ใช่
นี่ครับ
FC ก็รอลุงนะครับ
ตอนแรกผมจะรอ FC เขาบอก
ดึกแล้วก็ยังมีคนดูอยู่
ใช่
จะเที่ยงคืนแล้ว
FC บอกให้ผมนอนไปนอนก่อนไง
ใช่ FC บอกว่าไม่ให้ลงไม่ใช่เหรอ
แบตหมด
อ๋อ แบตหมด
ไปเปลี่ยนเครื่องแล้วนะ
อ๋อ โอเค
ก็
พี่เข้ามาดูไลฟ์สดอยู่ อ้าว
อ๋อ พี่เอ็มมารายงาน รายงานบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะ
อ๋อ
แล้วสักพักพี่นาทีก็เข้ามาบอกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เฮียเฮียเฮียที
เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเขาก็เลยให้ต้นฮักมาขึ้นไลฟ์แทน
อืม
แล้วก็พี่นี่นะครับ
มีการบอกว่าใกล้ถึงแล้ว ไม่บอกเข้าทางไหนวะ
เฮ้ยอ้าวก็ผมนะขึ้นขึ้นจริงๆนะ ผมบอกว่าคือลุงใกล้ถึงแล้ว นี่นะครับ บอกบอกว่าลุงใกล้ถึงแล้ว
โอ้โหคนซุ่มคนซุ่มคนซุ่ม
เนี่ยนั่นเอ้ยโอ้โห
ดูซะดูลีลานะครับ ดูลีลา
อ่าไปนอนก่อนนะครับอ่าน้องต้น
ไปนอนได้แล้ว
ครับผม
ฮักครับผมเชิญเลยนะครับ FC
ฟังมันคุยกันครับ
เชิญเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็
บอกวันนี้ยังไม่ได้คลิปทั้งวันเลยใช่ไหม
นะครับเสื้อ อ่าขอบคุณนะครับคุณพี่เจ้าแก่
เรื่องไม่ใช่อะไร วันนี้ยังไม่ได้คลิป
เดี๋ยวผมกลับเข้าไปนอนแล้วนะ
นะครับ
ก็สถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้ครับฝนก็ไม่ตกครับวันนี้ครับผม
นี่
พักผ่อนกันนะครับ พักผ่อนกัน
ก็อืม
นี่นะครับ ชิดนะพี่ชิดเข้าไปบ้านแล้วนะพี่ชิดไปบ้านแล้วนะครับ ไปเตรียมตัวพักผ่อนแล้วนะครับ FC
พรุ่งนี้ถ้าไม่
เจ้าหัก
มีอะไรเดี๋ยวเอสเอ็มว่าจะไป
ถูกไหม
ซื้อต้นไม้นะเนี่ย
เจ้าไม่ได้หา
ได้เลิกได้ยามจัดสวนบ้านเราบ้างแล้วนะคะ
เป็นวันหยุดพิเศษลงลุงเนาะ
โอ้แต่งตัวรอดเหรอ
ครับอ่าก็ขอบคุณนะครับ
ครับผมใส่แต่พวกละลาย
Converse All Star นะครับ
นะครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้พี่ไทยบ้านนอกเลยดิ
สำหรับผู้พันเรา
ครับผม
ยังทำรองเท้ากับ
นี่ครับก็
ว่าแม่นผู้บ่าวมาทางไหน
เตรียมกลับบ้านกันแล้วนะครับนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็
บอสำน้อยแล้ว
ถึงยัง
พัฒนาการนะ
ทุกคนมาถึงยังปลอดภัยเลยนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
อ่า วันนี้
อ่า
คนเราต้องพัฒนาเนาะ
พัฒนาการ อืม
คนเราจะไม่อยู่เฉยๆนะครับ ต้องมี
อืม
ต้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเนาะ
ว่าว่าแต่ว่าแมสเราหล่นหายไปไหนแล้วเนี่ย
ครับผม โอ้ขอบพระคุณครับ
แล้ว
โอเคนะครับ
พี่เอ็มเอาแมสไหมล่ะ เดี๋ยวผมเอาให้อันหนึ่ง
คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
ไม่เป็นไร มีในกระเป๋า
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่นะคะ
อ่าลุงก็มาถึงอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ